สวัสดีครับ อยู่กับผมชมคุงเช่นเดิมนะครับกับ Online Station Scoop นะครับผมก็มาเป็นประจำเลยนะฮะ เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ หลายๆคนคงทราบกันดีนะฮะว่า VTuber ชื่อดังอย่าง Kiryu Coco ได้ทำการไลฟ์ประกาศจบการศึกษาไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยมีคนเข้ามาดูสตรีมงานจบการศึกษาของเธอเนี่ยนะครับเกือบ ห้าแสน คนเลยทีเดียวสำหรับคนที่ยังสงสัยอยู่นะครับว่า VTuber คืออะไร Kiryu Coco คือใคร แล้วทำไมเธอถึงเป็นหนึ่งใน VTuber ที่ประสบความสำเร็จที่สุด วันนี้ครับพวกเราทาง Online Station ก็มีเรื่องราวของเธอมาเล่าให้ฟังกันครับ VTuber นะครับหรือว่า Virtual YouTuber นั้นเนี่ยไม่ต่างอะไรจาก YouTuber ทั่วไปครับที่มีการสตรีมเกม ร้องเพลง เล่นดนตรีนะครับแล้วก็ทำคอนเทนต์ต่างๆออกมา เพียงแต่ว่า VTuber นั้นนะครับจะแสดงตัวตนออกมาเป็นตัวละครสามมิติที่ผ่านการ motion capture จากโปรแกรมนั่นเองครับพร้อมใส่เรื่องราวหรือว่า story เนี่ยให้เหมือนกับว่าตัวละครนี้มีชีวิตชีวาจริงๆนั่นเองครับซึ่ง VTuber แต่ละคนนะครับก็จะมีเรื่องราวลักษณะนิสัยและเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปตามแต่ละตัวตนนั่นเองสำหรับ Kiryu Coco นั้นนะครับเธอเป็น VTuber ที่อยู่ในสังกัดของ Hololive โดยเธอนั้นนะครับเป็นสมาชิกในรุ่นที่ สี่ ของสังกัดนี้ครับเธอนะฮะได้สตรีมเดบิวต์ครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาครับโดยเรื่องราวของเธอนั้นนะครับหรือว่าประวัติของตัวละครนี้นั่นแหละเป็นมังกรสาววัยรุ่นครับอายุ สามพันห้าร้อย ปีที่หลงไหลในวัฒนธรรมของเหล่ามนุษย์เลยเดินทางข้ามมิติครับมาเพื่อเรียนภาษาญี่ปุ่นแถมเธอฮะยังเป็นมังกรที่ห้าวหาญและเชื่อมั่นในความยุติธรรมด้วยโดยร่างปกติที่เราเห็นเห็นกันนะครับก็คือร่างมนุษย์ที่เธอจำแลงมาโดยความที่เธอนั้นนะครับสามารถสื่อสารได้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นครับทำให้เป็นที่ชื่นชอบของทั้งแฟนๆชาวญี่ปุ่นและแฟนๆชาวต่างชาติด้วยนั่นเองครับทำให้ช่องของเธอเนี่ยได้รับความนิยมฮะและเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วณตอนนี้ฮะเธอมียอด Subscribe อยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้า ล้านครับและวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเนี่ยในไลฟ์สุดท้ายของเธอเธอนะครับได้รับการ donate เป็นจำนวนมากจนทำให้ตอนนี้ฮะ Kiryu Coco เป็นช่อง YouTube ที่ทำรายได้จากการ donate ผ่านระบบ Super Chat สูงที่สุดในโลกฮะโดยมียอดกว่า เก้าสิบสาม ล้านบาทเลยทีเดียวโอ้โห นอกจากทักษะด้านภาษาที่ทำให้ได้แฟนคลับจากทั้งในญี่ปุ่นและต่างประเทศแล้วครับลักษณะนิสัยของเธอเนี่ยยังคงมีความโดดเด่นกว่าคนอื่นๆโดยความที่เธอนะครับมีลักษณะนิสัยแบบชาวต่างชาติที่ไม่เหมือนกับ VTuber คนอื่นๆในสังกัดนะฮะทำให้ภายในสตรีมของเธอเนี่ยมักจะมีการสบถคำหยาบหรือว่าเล่นมุกลามกใต้สะดือในภาษาอังกฤษอย่างตรงไปตรงมาแถมเธอนะฮะยังชอบแซวและคอยแกล้งเหล่า VTuber คนอื่นๆที่มาร่วมในสตรีมของเธออีกด้วย นอกจากนี้ครับ Kiryu Coco เนี่ยยังมีรายการเป็นของตัวเองอย่าง Asacoco Live News ครับ เป็นรายการข่าวสดที่สตรีมทุกวันครับตอน หกโมงเช้า โดยเธอนะครับจะเอาเรื่องราวต่างๆของสมาชิก Hololive เนี่ยมาอัปเดตกันเผื่อแฟนๆ คนไหนครับพลาดเหตุการณ์สำคัญในไลฟ์ก็สามารถมาติดตามเอาได้ที่รายการข่าวรายการนี้ของเธอครับ ซึ่งเรื่องราวที่ถูกนำเสนอออกมาเล่านะครับก็เล่าได้อย่างออกรสออกชาติครับตามสไตล์ของ coco เลย แถมไฮไลท์หลักของรายการครับก็คงหนีไม่พ้นโฆษณาคั่นรายการที่เป็นสินค้าตระกูลอัสซาโคโคสินค้าที่เธอบอกว่าเป็นยาสบายสมองฮะซึ่งมีออกมาหลากหลายรูปแบบแถมบางอันครับเรียกได้ว่าเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางกันเลยทีเดียวครับนอกจากรายการ Asacoco Live News แล้วนะครับเธอยังทำรายการ Reddit Meme Review ด้วยดูจากชื่อนะครับก็ดูเหมือนเป็นรายการรีวิวมีมทั่วไปครับที่ยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่ก็เคยทำแต่มีมที่เธอนำมารีวิวนั้นนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นมีมที่เกี่ยวข้องกับ VTuber ที่ยังไม่ค่อยมีคนทำมากเท่าไหร่นะฮะโดยเธอนะครับจะหยิบยกมีมฮาๆที่อยู่ใน subreddit ของ Hololive เนี่ยขึ้นมาพูดคุยกันแบบสดๆในรายการเลยฮะแถมยังอธิบายมีมต่างประเทศเนี่ยให้แฟนๆชาวญี่ปุ่นเข้าใจด้วยนอกจากนี้ครับช่วงหลังเนี่ยยังมีแขกรับเชิญมาร่วมพูดคุยและแน่นอนนะครับกาวเต็มกระปุกแน่นอน ทั้งสองรายการที่เธอทำนะครับถือได้ว่าเป็นรายการที่ยอดนิยมสุดๆครับการันตีด้วยยอดคนดูสดนะฮะหลักหมื่นเสมอเลยนอกจากที่รายการนี้นะครับจะทำให้เธอเนี่ยมีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นมากมายแล้วยังกระจายแฟนคลับให้กับสมาชิกคนอื่นๆที่เธอเชิญมาเป็นแขกรับเชิญอีกด้วย การจบการศึกษาของ Kiryu Coco นะฮะถือว่าสร้างแรงกระเพื่อมขนาดใหญ่ให้กับวงการ VTuber พอสมควรครับเพราะตัว coco เนี่ยนะฮะเป็นถึง VTuber แถวหน้าในวงการแถมยังเป็นผู้ผลักดันให้มี Hololive อี เอ็น นะครับกลุ่ม VTuber ที่เน้นภาษาอังกฤษเป็นหลักครับซึ่งตอนนี้นะฮะก็มีแนวหน้าสำคัญของวงการอย่างกอกุละนั่นเองนะครับ การจบการศึกษาครั้งนี้ฮะทำให้แฟนคลับหลายๆคนเนี่ยสงสัยถึงเหตุผลในการประกาศจบออกไปครับถึงแม้ว่าในไลฟ์สุดท้ายเนี่ยเธอจะบอกแล้วว่าทุกอย่างเป็นความตั้งใจของเธอเองแต่หลายๆคนครับก็ยังคงสงสัยถึงประเด็นดราม่าที่ตัวเธอนะครับเคยมีกับประเทศจีนในกรณีการพูดถึงประเทศไต้หวันไม่สิต้องพูดว่าไต้หวันอย่างเดียวนะครับไม่งั้นดราม่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับตัว coco เองยังคงมีการยืนยันอยู่ดีนะฮะว่าเป็นความต้องการของเธอและไม่มีใครบีบบังคับให้เธอออกซึ่งก็น่าจะพอช่วยดับกระแสดราม่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้พอสมควรครับ ทั้งหมดนี้นะฮะอาจจะฟังดูเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจไปสักหน่อยฮะแต่เมื่อเจ้าตัวตัดสินใจแล้วสิ่งที่แฟนๆนะครับทำได้ก็คงมีแค่การเคารพการตัดสินใจของตัว Kiryu Coco เองและถ้าคิดถึงเธอครับก็สามารถย้อนไปชมคลิปเก่าๆในช่องของเธอได้เพราะว่าคลิปทั้งหมดของเธอนะครับไม่ได้มีการถูกลบออกไปไหนแต่อย่างใดเพียงแต่ว่ามันไม่เพิ่มขึ้นมาแล้วเท่านั้นเองครับแล้วเพื่อนๆเลยครับมีความรู้สึกอย่างไร กับเหตุการณ์การจบการศึกษาในครั้งนี้ ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกเรื่องราวได้นะครับผมว่าประทับใจในตัว Kiryu Coco อย่างไรทำไมถึงชื่นชอบนั่นเองนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาของผมชามุคุงลงแล้วนะครับ กับ Online Station Scoop คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Online Station นั่นเองนะครับวันนี้หมดเวลาของผมลงแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ